ดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการวิเคราห์คอลัมนิสต์นะครับประจำวันที่ 9 กันยายน 2557 ครับ
ครับก็พบกันทุกวันนะคุณถนอม
ครับ
พบกันจนกว่าแฟนรายการจะ ปั่นผมก็เรียกจะเอือนนะ <laughs> รู้จักคำว่าเอือนไหม
<laughs> เอือนเหมือนหมูที่พ่อรักมา
เอือนเอือนเอือนผมเรียกเอือนเหมือน เหนียวทุเรียนเอียน
เอียนเอียน
เอียนเอือนหรือเอียนก็ได้
ครับ
เหมือนข้าวเหนียวทุเรียนถ้วยที่
เอียนเต็มที่แล้ว
5 เต็มที่แบบว่าเต็มที่ไม่อยากแล้วนะฮะแต่ว่าก็เอาถ้าตามรายการเราก็
ไม่อยากแล้ว ครับ
เราจริงๆผมว่ารายการเราก็นอกจากมีสาระแล้วก็มันมีบันเทิงอยู่นิดหน่อยด้วย เขาเรียกว่าการเมืองวาไรตี้ใช่ไหมการเมืองรีแลกซ์
สาระขำ วิเคราห์คอลัมนิสต์
คือถ้าการเมืองเพียวๆเนี่ยการเมืองเอาสาระเนี่ยต้องไปดูอาจารย์เจิมศักดิ์เลย
หนัก
อาจารย์เสรีอะไรเงี้ยหนักเลย
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยแบบสบายๆ
เอาขำๆนะ
ขำๆมีมุกหน่อยก็อย่าโกรธกันแล้วกันนะคนที่โดนพาดพิงก็อย่าโกรธ
ขำๆ โดนคนละเม็ดสองเม็ด
นิดหน่อยเขาเรียกว่า หยอกเย้ากระเซ้าเล่นนิดหน่อยนิดหน่อย
วันนี้ไปไหนมาเนี่ย
แต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศแต่เขาสั่งแล้วไว้แต่งชุดไทย
<laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs> นายุทธบอกให้ใส่คอพระราชทานชุดไทย
ไม่เกี่ยวเลย เขาสั่งคณะรัฐมนตรี
เอาเผื่อว่างยังว่างตำแหน่งอยู่ 2-3 ตำแหน่งยังไม่ครบ 35
อะไรฮะ กินเหลืออีก3 นะ
3 นะเหลือ3ครบ35ตั้งผมขึ้นมาสักตำแหน่งแล้วจะไม่ยุ่งอ่ะขาดรายการไปนะผมจะบอกให้คุณถนอมคุณขาดเพื่อนนะผมไปเป็นรัฐมนตรีกับนายุทธแล้วจะยุ่งเลยนะ
เลขาที่ปรึกษายังไม่ได้ตั้งนะ
ทำไมตั้งแต่ว่าพอรัฐมนตรีเลยครับผมไม่เอาแล้วใส่ชุด
นี่ตั้งใจเลยตั้งใจเลย
ตั้งใจอ่ะ <laughs> คือตอนบ่ายจะไปเป็นประธานเผาศพให้เพื่อนนักเรียนโรงเรียนเบญจมะ
อ๋อ ที่นครอ่ะ
ที่วัดชลประทาน
อ๋อครับ
มาเสียชีวิตที่นี่แล้วก็อยากให้ผมไปแล้วก็บอกว่าให้ผมเนี่ย ในฐานะเป็นครอบครัวก็เป็นแฟนคลับ
ฮะ
สายล่อฟ้า
ครับ
ผมไปก็แต่งตัวให้มันเข้ายุคสมัยกับหม่อมปนัดดาหน่อย
<laughs>
ท่านหม่อมเหลนหม่อมเหลน <laughs> ผมไม่รู้หม่อมอะไรหม่อม
หม่อมเยิน
เหยินอ่ะ
หม่อมย้อยไง
หม่อมย้อยหม่อมย้อยเมื่อวานไงเทพไทยย้อยไง
เอ อหม่อมย้อย
เราก็แต่งตัวมันดีหน่อยไม่เป็นไรละอย่างเงี้ยใครๆก็ชอบนะชุดนี้ผมมันอันนี้ไม่ใช่ตัดแถวชูดีอหรือเจ้าคุณเลยนะ
ฮะ ที่ไหนฮะ
เวอร์ซาเช่
โอ้เนี่ย
หอจีนเวอร์ซาเช่นี่สไตล์เวอร์ซาเช่แหละตั้งแต่เวอร์ซาเช่ตายไปเนี่ย
อ๋อ <laughs>
<laughs> เหลือสงสัยชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายมันออกดีไซน์ให้ผมเนี่ย
นี่ก็เรียกว่าสนองนโยบายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องชุดไทย
ครับ ชุดไทยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ท่านรณรงค์นี่ไงเรื่องอะไรนะค่านิยม12ประการให้กระทรวงวัฒนธรรมทำเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะ
มาฟอร์มเดียวกับป๋าอะไรกันนี่
น่าสนใจน่าสนใจ
มาเข้าสู่ยุคป๋าอีกรอบหนึ่ง
ตกลงคณะรัฐมนตรีก็ได้เลิกประชุมกันวันนี้แล้ว
ครับ วันที่9 เดือน9 เวลา9ตอนนี้
เดือน 9
11 โมงแล้ว
ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วเข้าไปนั่งประชุมแล้วแหละ
ประชุมแต่ว่าไม่ได้ไปประชุมในห้องประชุม501นะ
ทำไมครับ
ไปใช้ห้องสันติไมตรีนะ
มากลัวไหม กลัวไมค์ราคา100,000
กลัวไม่จะโชก
จริงๆไมค์ราคาเป็นแสนต้องควรประชุม
ไม่ดีอ่ะ
ดีดิผมเป็นนักการเมืองนะ งานไหนก็แล้วแต่นะถ้าหากว่าไมค์ไม่ดีเนี่ยผมรำคาญมาก
เจอไม่ดูดเสียง เสร็จเลย
เสร็จเลยแล้วทุกครั้งเวลาจัดงานเวลาเปิดงานคุณจะดูนะเวลาผู้หลักผู้ใหญ่ไปเป็นประธานเปิดงาน
ฮะ ฮะ
แล้วเจ้ากรรมอะไรไม่รู้ไมค์มันจะมีปัญหาทุกที
ตอนประธานเปิดอะ
ประธานเปิดไมค์จะไปทดสอบเนี่ยดีมาก
ตอนคนโฆษกพูดเนี่ยโอ้โหดีดัง
ดี ทดสอบเทส1 2 3 1 2 3ดีมาก
ฮะชัด
พอประธานขึ้นเรียบร้อย ไปเลยแห้งเลยเพราะฉะนั้น3อย่างที่เขาบอกว่าอยู่เหนือการควบคุม
หนึ่ง
1ไมค์2เมีย3 หมา
สาม
คือหมาถ้ามันจะเห่านะคุณจัดงานอะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> ถ้ามันจะเห่ามันก็เห่าคุณทำอะไรได้บ้านผมเรียกหมามันจะต่อแย่งคุณรู้จักหมาต่อแย่ง
มันผสมพันธุ์
หมาผสมพันธุ์แต่ว่าบ้านผมก็เรียกหมาต่อแย่ง
เออ
หมาต่อแย่งกันเนี่ย
เออ สามมอนะ
คนเยอะขนาดไหนถ้ามันจะต่อแย่งมันจะเดามันก็เดาไปเรื่อยมันไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่สน
ไม่สน
อันนี้มอหมา
หมอหมา
อยู่นอกเหนือการควบคุมมอเมียอะไรยังไงอ่ะ
ครับ เมียหน่อยควบคุมฮะ
คุมไม่ได้
คือไม่ได้เลยมันจะทำไง <laughs> มันจะตวาดยังไงก็แล้วแต่ต้องตามเมียทุกอย่างคนตามเมียเจริญทุกคนแหละครับ <laughs> เคารพบูชาเมียแล้วเจริญงอกงามเชื่อผมอะทุกคนอะใครว่าไม่จริงผมไม่เชื่อหรอกไปถึงบ้านงอทุกคนอะงอเมียทุกคน
เออ ฮะ อืม ก่อทุกคนใช่ไหม
ทำไมเมียมา
เออ
สามอย่าง
ไม่เมียหมาหมาเมียไม่
เหนือการควบคุม
เหนือการควบคุม
นี่ต้องเข้าใจด้วย
วันนี้ก็ถึงว่าเขาเลื่อนก็
นะครับ <laughs> เฮ้ยคุณชอบหัวเราะที่อยู่กับผมหัวเราะกันน้ำตาเล็ดแหละ
น้ำตาไหลเลย
คุณถนอมก็ขำก็แฟนรายการก็ดูกันสนุกสนานกันไปนะ
เออ
ก็วันนี้มี
เอาเรื่องอะไรก่อน
เรื่องอะไรเข้าสาระเนี่ยพาดหัวอะไรบ้างที่คุณดูมาเนี่ย
วันนี้ก็
มันมีประเด็นอะไรใหญ่ๆ
มีเรื่องของน้ำท่วมก็ยังพูดอยู่นะ
น้ำท่วมมี
น้ำท่วมความเสียหายแต่ว่ามันก็ลดลงไปตามลำดับ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องช่องสาม
ช่อง3
เรื่องช่องสามเรื่องของทหารไงแต่งตั้งยกย้าย
ทหารในทุกฉบับ ทหารเนี่ยทุกฉบับเมื่อคืนผมก็นั่งรออยู่
รู้จักใครบ้าง
โอ้ เพื่อนผมวป52 40 คนขึ้นตำแหน่ง
ขึ้นเลยอ่ะ
40 คน
ต้องฉลองไหม
จะร้องตอนเย็นนี่ก็จะร้องแล้วตอนเย็นนี่จะร้องกับอธิบดีกรมชายฝั่งทะเล
อ่า
กับอธิบดีกับทูตจากอิสราเอลกลับมาฉลองร้านเพลินตอนเย็นก็จะร้องกันแล้วเริ่มจะร้องกันแล้ว
ครับ
อันนี้ฉลองกันทั้งปีอ่ะ40 กว่าคน <laughs> คุณไม่ต้องห่วงอ่ะ
เออ
นี่ฉลองสนช15 คนยังไม่เสร็จนะ
แล้วฮะ
ฉลองอธิบดีอีก9ยังไม่เสร็จ
เอาไม่นัดทีเดียวแล้ว
ไม่ก็ทักทีเดียวมันไม่ได้เลี้ยงจบก่อนเราต้องเลี้ยงยาว
มันจบซะก่อนอ๋อ ไปทีละคนทีละคน
ขึ้นเยอะมากเลย นะครับก็เป็น
ก็ตามโผนะ
กัปปนารุดดิษนะนี่เพื่อนผมไงพี่โชย
เป็น
แม่ทัพภาคหนึ่ง
แม่ทัพภาคหนึ่ง
แม่ทัพภาคสี่ก็เพื่อนผมวลิตโรจนภักดีบิ๊กอู๊ด
อัน นี้กลับมาเนี่ย
กลับไปขึ้นรองพลเอกรองเสนาธิการทหาร
รองเสนาธิการ
นะ
ฮะ
ประยุทธ์ ปรีชาจันโอชา
น้องชาย
น้องชายน้องนายุทธอ่ะ
เป็นผู้ช่วย
นาติ๊ก
ผู้บัญชาการฐานบก
ชื่อนาติ๊กนั่นรุ่นผมแล้วก็พี่หมู
อ๋อ พี่หมูคือ
ธีรชัยนาควานิช
ครับ
แม่ทัพภาคหนึ่งเป็นผู้ช่วยอีก
เป็น
โอ้เป็นใหญ่เป็นโตเยอะเลยทำไมไม่เอาผมไปด้วยบ้างเหรอ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกตำแหน่ง
ทุกตำแหน่ง
ที่ท่านได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
นะครับ เราถือว่าโปรดเกล้า แล้ว
เรียบร้อยเนี่ยลงมา
เราก็วิจารณ์ไม่ได้นี่คุณดูในรูปนี้
ฮะ
นี่ใน8 คนนะ ก็
นี่หลักๆนะ
นี่ผมรู้จักหมดเลยทุกคนนะ
รู้จักหมดนะ
หมดแล้ว ผมใครเป็นใหญ่เป็นโตนับญาติหมดอะไม่สนนะ
<laughs> เพื่อนเยอะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเพื่อนผมนับเพื่อนหมด นี่เพื่อนวป
ครับ
คบทหารดียุคนี้
แล้วก็ตำรวจนี่ก็รออยู่นะ
รอดิตำรวจผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันตำรวจกับเพื่อนผมก็เยอะลูกน้องผมก็มีอยู่ในพื้นที่
ฮะ ผบ.ตร. นี่ตอนนี้มีแค่ทำหน้าที่รักษาการ
ผบ.ตร.ใช่ไหม
ใช่
รักษาการใช่กำลังก็ตัวจริงก็สมยศ
เพราะตัวจริงก็
พุ่มพันม่วง
สมยศ ก็ต้องรอวันที่1 ตุลา
นี่หลวงปู่กัสสปะนี่ทายแม่นมากนะคุณสมยศเนี่ยคือสมยศเนี่ยเมื่อ5
ว่า
ปีที่แล้วคุณสมยศไปกราบหลวงปู่กัสสปะ
อยู่ที่
อยู่ที่บางพลีบางบ่อเนี่ย เป็นร่างทรงหลวงปู่บอกว่าคุณจะเป็นผบ.ตร.แบบฟลุกๆจริงๆนะ
ฟลุก
แบบฟลุกๆเนี่ย
แต่ฟลุกจริงนะ
จริงอ่ะถ้าไม่ปฏิวัติมันจะได้เหรอสมยศ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปตบยุงอยู่แถวไหนก็ไม่รู้เด้ไปเล่นหุ้นอยู่นู่น
คนที่
ต้องไปเล่นหุ้นเที่ยวนี้ได้เลยเห็นไหม
จริงๆคนที่เขาวางตัวกันมาตามระบบเดิมนะ
ใช่
หมดจากคุณอดุลแสงสิงแก้วนี่พงศพัฒน์เลยนะ
ครับ ไม่อนุกร
เอกเหรอ
ไม่ใช่วรพงษ์ชิวปิจากรดิ1 ปี
วรพงษ์1 ปีใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วก็พงศพัฒน์
พงศพัฒน์
พงษ์เจริญ แต่ว่ามันพลิกโผพลิกฝาพลิกฝั่งก็เปลี่ยนไป
ก็เลยนี่เขาเรียกว่าฟลุก
ครับฟุก
แต่ฟลุกก็ถือว่า
โอเคนะถือว่าดวงแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
มีผลงานนะมีผลงานมีผลงานมีผลงาน
นะครับ
ฮะ
ก็เป็นเรื่องของโยกย้ายทหารใช่ไหมพาดหัวเกือบจะทุกฉบับเลย
ครับ แต่งตั้งโยกย้ายทหาร
เพียบเลย
เรื่อง หลวงพ่อที่จะเข้าลงอ่ะดูไหม
หลวงพ่อราชสังขารเนี่ยก็จะให้รายการข่าวบ่ายคลายเครียดพูดแล้วกัน เรื่องหลวงพ่อ
<laughs>
เยอะเลย
ครับ
นะครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยตามธรรมเนียมจีนเขาเนี่ยวันไหว้พระจันทร์นะ
ไปประจันนะ
คุณเทพไทยมีเชื้อสายจีนไหม
ผมมีครับย่าเป็นคนจีนนะไหหลำครับ
ย่า
ย่าคุณย่าผมเนี่ยเป็นเชื้อจีนไหหลำเลยอ่ะ
ไหหลำ แล้วคุณเทพไทยล่ะ
แต่ไม่ใช่ไหหลวมนะคุณอย่าไปพูดว่าผมพอย่าไหหลำแล้วผมไหหลวมไม่ยุ่งนะ
<laughs> กลัวไม่ไหหลวมมันกลายเป็นหำไหล
<laughs> ไม่ไหลเขาอยู่กับที่หำ <laughs> ก็เป็นเชื้อสายจีนที่บ้านก็ภรรยาผมแม่ยายผมก็คนจีนจีนสำเพ็ง
<laughs> ไหว้ไหมไหว้ไหม
ไหว้ฮะไหว้
เมื่อคืน
เห็นก็ไหว้กันทั้งคืนนะเมื่อคืนผมก็นอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็นก็ไหว้กันไป
รอกินขนมไหว้
รอกินขนมรอเป่าฮื้อ
บะจ่างบะจ่างบะอื้อ
บะจางแล้วก็อาหารไปไหว้กงอะไรเนี่ยก็กินไปเราก็ประเภทกินอ่ะ
เก็บตกเก็บตก
จีนเจี๊ยะเราจีนเจี๊ยะ จีนเจี๊ยะจีนเจี๊ยะ
จีนเจี๊ยเจียนกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
ทีนี้มันก็มีคอลัมน์ที่น่าสนใจวันนี้ครับของลมเปลี่ยนทิศหมายเหตุประเทศไทยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะ
ครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
เขาก็พูดถึงตำนานของขนมไหว้พระจันทร์
อ๋อ
นะครับขนมไหว้พระจันทร์นี่ก็ถือว่า เป็นขนมที่โน่นแหละครับมีมาตั้งแต่ยุคสมัยราชวงศ์ฮั่นน่ะ แล้วชาวฮั่นชาวจีนฮั่นเนี่ยก็ถูกปกครองโดยชาวมองโกลนะครับ
ครับ
มองโกลพวกนักรบเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็พวกชาวฮั่นก็ถูกกดขี่พอถูกกดขี่ก็พยายามที่จะรวมตัวกันว่าจะทำยังไงที่จะต่อสู้
ครับ
นะครับก็เลยใช้เอาวันไหว้พระจันทร์นี่แหละ นะครับส่งข้อความใส่เข้าไปเป็นไส้ขนมไหว้พระจันทร์นัดหมายกันว่าในยามสาม
อืม
นะครับคือหนึ่งยามสามจงลุกขึ้นมาสังหารฐานชาวมองโกโดยพร้อมเพรียงกันก็เลยทำให้ชาวฮั่นสามารถที่จะกอบกู้ราชวงศ์ของเขาได้สำเร็จอันนี้ตามตำนานว่าขนมไหว้พระจันทร์
อืม ครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมถึงต้องเขียนว่าขนมไหว้พระจันทร์
ทำไมครับ
นี่เลยนายสีจิ้นผิงรู้จักไหมฮะ
สีจิ้นผิงเหรอ
เป็น
เป็นอะไรพี่อ่าฮะสีจิ้นผิงเป็นประธานาธิบดี
ประธานาธิบดีนะ ประธานาธิบดีของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ
ครับ
สีจิ้นผิงนี่สั่งห้ามข้าราชการของจีนเลยนะครับห้ามเอางบหลวงไปจัดซื้อขนมไหว้พระจันทร์
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินงบหลวงเนี่ยไปซื้อขนมไหว้พระจันทร์ในราคาที่แพง
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
แล้วก็สั่งห้ามด้วยห้ามรับด้วยนะ ห้ามเอางบหลวงไปซื้อและแจกแล้วสองก็คือห้ามรับขนมไหว้พระจันทร์ด้วยถามว่าทำไม เขาบอกว่าในไส้ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยที่แต่เดิมเนี่ยนะเขียนจดหมายเขียนข้อความไว้บอกเราจะลุกขึ้นมาฆ่าทหารมองโกลพร้อมกันเนี่ยในยามสามนี่เขาส่งเป็นกุญแจรถเลยนะ
ครับ ฮะ ครับ ให้ไปรถเลยเหรอ่ะ
ให้คุณใส่กุญแจรถสอดไส้มาในขนมไหว้พระจันทร์เลย
โอ้โห ติดสินบนมาเลย
ติดสินบนมีทองคำกุญแจรถแหวนเพชรนะส่งมานะครับบอกบางทีนี่สูงถึงชิ้นละ 160,000 หยวนหรือประมาณ5 ล้านโอ้
5 ล้าน คือไอ้ประเภทที่เอางบหลวงมาจัดเนี่ยนะคุณถนอมคุณไม่ต้องห่วงเลยไอ้พวกประเภทนี้นะจัดใหญ่ชิบหายเลยแหละจัดใหญ่มากคือประเภทเงินเพื่อนไงไอ้เงินเพื่อนเหมือนกับว่าเล่นไพ่เงินเพื่อนนี่สบายเลยแหละพวกนี้แทงเท่าไหร่ก็ไม่ยั้งเลย
ครับ ฮะ ไม่ยั้ง
เต็มที่แต่ว่าถ้าเงินเองขี้เหนียว
อืม
กระมิดกระเมียนไม่จ่ายอันนี้ก็เหมือนกันนะถ้างบหลวงมาจัดงานคุณลองดูเวลาจัดอีเวนต์อะไรเนี่ยจัดปั๊บเนี่ยลงทุนเป็นแสนแสนงานจริงๆสัก
ครับ โอ้จัดใหญ่โต ครับ
50,000วัดครึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
ผมเจอบางงานนะ
ครับ
แถลงข่าว2 ชั่วโมงเนี่ย
ฮะ
ใช้3 ล้านนะ
3 ล้านใช่ไหม
แถลงข่าว2 ชั่วโมง
หารเป็นวินาทีวินาทีละแสนนะมึง
โอ้ โหมันโหดจริงๆนะ
มันเกินเหตุอันนี้ก็แต่ว่าเมืองไทยมันไม่ค่อยมีมึงไหว้พระจันทร์ประเภทต้องงบหลวงมาไหว้เนี่ยส่วนใหญ่ของงบตัวเองทั้งนั้นนะ
เออ
แต่ว่าพอคุณดูไอ้ไทยรัฐเนี่ยผมหน้า5นี่ของ ลมเปลี่ยนทิศแล้วเนี่ย
ครับ
ผมชอบพาดหัวของนี่ไปหาอ่านกันเนี่ยซูม
ซูม
รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนึกถึงสายันสัญญาสยสยพี่เป้าคนเดิม
นายยุทธเขาพูดไว้เมื่อคืนวันศุกร์ตบท้ายเลยนะ
ไม่มีอะไรจะถามอีกแล้วคงเจอกันอีกนานพอสมควรอย่าเพิ่งเบื่อก่อนก็แล้วกัน รักพวก <laughs> เรารักพวกผมรักน้อยๆแต่ขอให้นานๆแน่ นึกถึงพี่เป้าเลย
นึกถึง
ใช่ไหมเสียความรู้สึกโอ้
รักสายันน้อยๆแต่ให้นานๆ
หัวสั่นนิดๆด้วยรักสายันน้อยๆแต่ขอให้นานๆไอ้นี่แล้วก็เพลงเสียความรู้สึก
นะวสัน รักเทพไทยน้อยๆ
ครับ ผมรักให้มากๆแล้วก็รักนานๆของผม <laughs> ไม่ต้องน้อยๆรักให้มากๆรักนานๆพี่เป้าสายันสายาเนี่ยก็ไปอ่านแล้วกันซูมก็เขียน
<laughs> ฮะ
นะ
ก็นี่เป็นมุกของพลเอกประยุทธ์นะ
ครับ
มีความน่ารักอยู่เสมอแหละท่ามกลางความแข็งของพลเอกประยุทธ์แต่ว่าก็มีอะไรที่มันเรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะจากบรรดา
ใช่แล้วแกก็ แกลาคิดถึงอะไรแน่แน่ไปดูแน่แน่แน่นอนอะ
ฮะ คิด ถึง
คิดถึง
เสร็จแล้วก็แค่ฉีกยิ้มนี่ก็ขำแล้วนะ
กำ
คิดถึงแล้วก็ยิ้ม
แกก็ ตลกดีเหมือนกันน่ะ
ฮะ
น้าบ่าวผมอะทางคุณก็ต้องรู้สิว่ามันต้องมี
เอ๊ะ
DNA บ้างอะ
มันโทษนะเป็นเรื่องมันบางครั้งมันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างนะผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ครับ ต้องมีอารมณ์ขันบ้าง
ต้องมีอารมณ์ขัน
แต่ว่าผมเชื่อว่าคุณประยุทธ์ยังขันอยู่นะ <laughs> คุณว่าไม่ขัน
<laughs> เชื่อ
แต่เป็น
<laughs>
<laughs> บางแห่งก็ไม่ขันนะ นกเขานกลงหัวจุกผมไม่รู้นะแต่ว่าขัน
อะไร ขัน
ถ้านกเขาขันก็ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้ คุณ
สามกุกคุณรู้จักสามกุกสองกุกไหม
นก <laughs> สามกุกหายากนะ
<laughs> นกเขาสองกุกสามกุกอ่ะ หายากนะสามกุก
<laughs> ราคาหลายแพงหลายตังค์นะ
<laughs> หลายตังค์หลายตังค์หลายตังค์นกเขาเอ้า
อ้าวเรามีพลเอกประยุทธ์เราประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเลขาครม.เลขานายกตกลงใครอ่ะ
ครับ เขาเรียกเขานี่พาดหัวนิวนูตหน้าหนึ่งมติชนคอลัมน์นิวนูต
ครับ
เขาบอกนายกน้อย คำว่านายกน้อยเนี่ยเพิ่งมียุคไหนคุณรู้ไหม
ยุคไหน
ยุคป๋าเปรม
ใครเป็น
พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
เลขานายกรัฐมนตรีคือนาวากาศตรีประสงค์สุนสิริ
อ๋อ สุนสิริ
แล้วก็นั่นแหละเป็นที่มาของนายกน้อย
พลเอกเปรมเนี่ยเป็นนายกเนี่ยมีเลขาสองคนที่มีชื่อเสียงนะ
ครับ
คือพลตรีจำลองด้วยใช่ไหม
จำลอง
แล้วก็นาวากาศตรีประสงค์
ประสงค์
ได้ชื่อว่านายกน้อยคนแรก
เนี่ยเป็นนายกน้อยเลยเพราะว่าป๋าเนี่ยท่านเป็นคนพูดน้อย
ฮะ ครับ
สั่งงานน้อยก็ไปเรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ท่านประสงค์เนี่ยท่านเลขาสภาความมั่นคงเก่าเนี่ย
อืม
ท่านก็ CIA เมืองไทยว่างั้นอ่ะท่านก็สั่งการหมายความในฐานะที่คนเป็นเลขานายกเนี่ยสั่งการแทนนายกหมดทุกอย่างเรียกประชุมปลัดกระทรวงมาหมด
ครับ ครับ
เรียกหมดสั่งการทุกอย่างอธิบดีแกสั่งเองหมด
เหมือนทำหน้าที่นายกอ่ะ
เหมือนนายกเขาเลยเรียกที่มานายกน้อย คนเป็นเลขานายกเนี่ยไม่ว่านายกอบจนายกอบตหรือนายกอะไรก็แล้วแต่นายกเทศมนตรีนะ
ครับ
ถ้าหากว่าทำงานเป็นเนี่ยนะและประสานงานดีเนี่ยมีบทบาทมากกว่ารองนายกอีก
อืมใช่
เพียงแต่ว่าตำแหน่งมันน้อย
ใช่
เลขาตำแหน่งมันน้อยรองนายกมันโก้กว่าแต่อำนาจเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าอำนาจคนเป็นเลขาเนี่ยมันล้วงลูกได้ทุกกระทรวงทบวงกรม
ครับ แต่ว่าต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงนายไว้ใจ
ไว้ใจ
แล้วก็ทำการแทนได้เลย
คือ3ตำแหน่งอะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าต้องเลือกเองให้นายเลือกเองห้ามฝากนะ
หนึ่ง อ่า
หนึ่งเลขา
ครับ
หรือเลขาส่วนตัวเนี่ย
ต้องเป็นคนรู้ใจ
ต้องเป็นคนรู้ใจเพราะไม่รู้ใจไม่ได้เลยสั่งการไม่ได้ไม่ถูกใจ
ครับ สอง
สองคนขับรถครับ
ต้องเลือกเองนะ
ต้องเลือกเองครับ
เออ
เพราะคนขับรถเนี่ยรู้ความลับมากกว่าเมียที่บ้านอีก คุณรู้ไหมเพราะระหว่างนั่งในรถเนี่ยมันต้องคุยตลอดคุยงานคุยราชการสั่งการคุยความลับดิวธุรกิจล็อบบี้โน้นล็อบบี้นี้โยกย้ายคนรถรู้หมด
ถ้าเมีย ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับ อืม ต้องเลือกเอง
ต้องเลือกเองไว้ใจ
ถ้าเมียส่งมา
เมียตรงมาเรียบร้อยครับ
ส่งกลับเลย
ไส้ศึกเลยครับ
<laughs> ส่งกลับ
<laughs> ไส้ศึกเลย
ส่งกลับได้เลย
ต้องเลือกเองครับ
ต้องเลือกเอง
แล้วก็สามก็คือนายเวร
นายเวร
คือตำรวจติดตามบอดี้การ์ดอันนี้ต้องเลือกเองเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่คุณดูดิ
ตำรวจติดตาม ครับ
ผู้นำประเทศแต่ละประเทศเนี่ยที่ถูกสังหารเนี่ยสังหารด้วยคนใกล้ชิดด้วยนายเวรทั้งสิ้นเลย
คนใกล้ตัวคนใกล้ตัวใช่อินทิราคานธีราจิฟคานธีแม้กระทั่งปักจุงฮีเขาเกิดคนใกล้ชิดหมดเลย
คนก็ ครับ ครับชิดแล้วนายเวรเนี่ยเป็นคนที่สำคัญเพราะหนึ่งเข้านอกออกในห้องนายเนี่ยได้คนเดียว
ครับ ฮะ
เวลาไปพักที่ไหนไปไหนมาไหนเนี่ยนะแล้วก็นายเวรก็จะเป็นคนเข้าไปดูเสื้อผ้าเข้าไปปลุกเข้าไปอะไรเนี่ยคนเดียว
ครับนายลืมของสำคัญนายเวรก็ต้องไปเอามาให้
คราวนี้นายเวรก็ต้องเลือกอะแต่ว่าถ้าสมมติว่านายเป็นผู้หญิงนายเวรเป็นผู้ชาย
ครับ ครับ
อันนี้ถ้าเลือกนายเวรเป็นผู้ชายเราจะยุ่ง เพราะว่าพอนายเวรบุกเข้าไปถึงห้อง <laughs> นายแล้วเนี่ย
เออ
ก็มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เขาก็ต้องใช้ผู้หญิงผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็เก่ง
แต่ว่าบางคนยังใช้ผู้ชายอยู่นะ
นะฮะ
ยังใช้ผู้ชายอยู่ก็เห็นนะคุณก็เห็นนี่ตามหลังเป็นผู้ชายอยู่
ก็แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาสเรา
เพราะงั้นสามอย่างนี้ต้องเลือกเอง
สามต้องเลือกเองครับ
ทีนี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องเลือกถูกไหมจะเอาไป
เลือกดินายกน้อยนี่แกก็ต้องเลือกนี่ชื่อบิ๊กยาวนี่ผม <laughs> พลเอกยุวนัทสุยกุลณอยุธยาเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่น12รุ่นเดียว
ใครบิ๊กอย่าง อันนี้เกษียณแล้วนะเกษียณก็มารับตำแหน่งเลขาธิการนายก
ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเลือกคนนี้เพราะคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายคนไม่รู้จักเขาเรียกไม่
ใช่ครับ
popular นะทางสังคมแต่เขาบอกว่านามชื่อเล่นเป็นสิริมงคล
ครับ ครับ
คือยาว
บิ๊กยาวยาวอ๋ออยู่ยาว
ชื่อยาวยาวก็แสดงว่ายาวก็อะไรยาวก็ดีหมดแหละแต่จะยาวมากมันก็ไม่ดีอ่ะ
ครับ อายุยาวอายุยืน
มาเกะกะ นี่ชื่อบิ๊กยาว
ครับ
คนเนี้ยก็มาแรง แล้วก็บิ๊กแขกอันนี้แม่ทัพภาคสี่ นี่ก็เขาก็บอกว่าจะเป็นด้วยแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่ายังไม่มีใครทาบทาม
ครับ
แล้วก็มิสเตอร์ All Season อัมพลกิติอัมพลนี่
ทำไมทุกฤดูเลย
ยาสามัญประจำบ้านเลยทุกรัฐบาล
all season ในทุกฤดูเลยนะ
ทุกฤดูทุกรัฐบาลทุกคน
แกอยู่ได้หมด
แกเข้าติดหมดเลยทุกคนเลย
มีคนเดียวที่เตือนคนนี้บอกอย่าไว้ใจมาก
อัมพลกิติอัมพลดรกบเนี่ยนะ
กบเนี่ย
ใครครับ
คุณบรรหารเนี่ย
คุณบรรหารแกมาจากคุณบรรหารเนี่ยเริ่มต้นที่แกมีโด่งดังมากจากคุณบรรหารนะ
แกอยู่เคยอยู่สภาพัฒน์จากสภาพัฒน์คุณบรรหารก็เอาไปอยู่กระทรวงเกษตรเพราะคุณบรรหารนี่คุมกระทรวงเกษตรนี่10
สภาพัฒน์
กว่าปีนะ
ใช่ใช่
แล้วก็จนกระทั่งเอามาอยู่ที่
สำนักนายก
สำนักนายกเป็นเลขาครม.
แล้ว มาเป็นเลขาครม.
ครับ
แล้วก็มาเป็นบอร์ดการบินไทย อมตะนิรันดร์การเลยของแกเป็นตลอดเลยบอร์ดเล็กบอร์ดใหญ่บอร์ดจิ๋วบอร์ดเจี๊ยบบอร์ดเจี๊ยบอร์ดสารพัดบอร์ดเป็นหมด
นี่จะไป มีชื่อจะเป็นเลขาธิการนายกอีกเหรอ
นี่เขาบอกว่าคนนี้แหละเพราะ พอคนนี้ไปปั๊บเนี่ยทำงานเข้าตานายมากเพราะว่าดีครับผมครับเหมาะสมครับท่าน
ครับ
ดีครับนายสบายครับท่านนี่พวกนี้แหละนี่ฮะก็บอกทำงานเข้าตานายกมากมีอะไรเรียกหาและคอยสรุปปิดประเด็น
เออ
ไม่ให้มีคนตีความไม่วุ่น
ฮะ ไม่น่าเชื่อถึง Mister All Season นะฮะ
แต่ก็บอก
ได้ทุกฤดู
แต่ว่าสุดท้ายของคอลัมน์นิวโน้ตเนี่ยบอกว่าที่เข้าออกตอนนี้มีอดีตผู้นำนักศึกษายุค 14 ตุลาอีกหนึ่งคน
อ้าวใคร
ที่ฝากการบ้านให้คุณถนอมไปช่วยหาผมด้วยผมก็กำลังนึกอยู่ว่าใครบ้าง 14 ตุลามันรุ่นเดียวกับคุณวิทยาแก้วภารไดย
คุณชำนิศักดิเศรษฐ์
คุณจำนิศักดิเศษคุณเสกสรรประเสริฐกุลคุณธีรยุทธ์บุญมี
อ่า
ใช่ไหม
ฮะ
คุณชัยวัฒน์สุรวิชัย
ครับ
นะ ในผู้นำเยอะคุณเกรียงกมลละหาไพโรจน์คุณภูมิธรรม
รอไปโรจน์ หมอเหวง
หมอเหวง
อ่า
เอาหมอเหวงไปแล้วกันนะผมยุ่งเลยเอาหมอเหวงไปนะถ้าเป็นหมอเหวงอดีตผู้นำนักศึกษา
<laughs>
14 ตุลานี้แล้วก็ยุ่งแล้วผมอ่ะ
มาเป็นเลขาธิการนายก
ผูกคอตายปลายขี้เตยอ่ะคุณรู้จักขี้เตยไหม
<laughs> แต่ตายแล้ว
ผูกคอตายปลายขี้เตยเนี่ยคุณรู้จักขี้เตยไหม
<laughs> อย่าเจ้าชู้
เจ้าชู้
เอ
บ้านผมก็เรียกขี้เตย
อ ตายแล้วนั่นน่ะ
ติดตรงไหนไม่รู้ว่าติดแล้วปลิดกันไม่ต้อง
<laughs>
คอลัมน์นิวโนตกับหน้าหนึ่ง
ฮะ
นะครับ แล้วก็คอลัมน์ไหนอีกอ่ะคุณต้องไล่ไปเลยไล่คอลัมน์
เอาเรื่องข้าวหน่อยไหมเรื่องข้าว
ข้าว
ตอนนี้มันก็สืบเนื่องจากนี่ไงคุณเทพไทย
ได้ ครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วมพี่น้องชาวนาตอนนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวหนีน้ำอีกแล้ว
ครับ
ถึงฤดูกาลนี้เราก็จะเห็นชาวนาเกี่ยวข้าวหนีน้ำหรือไม่ก็เอาข้าวมาตากอยู่บนถนนนะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ข้าวก็ราคาตกมากนะครับ 5,000 6,000 เท่านั้นเองนะ
ครับ
แล้วก็ขณะที่วันนี้กรมการค้าต่างประเทศเขาเรียกผู้ส่งออกเนี่ย
ครับ
พ่อค้าส่งออกข้าวเนี่ยมาฟังกติกาเพื่อจะเปิดประมูลวันที่ 12 กันยานี้
ครับ
139,000 ตัน ตีซิว่า 140,000 ตัน
ครับ
เมื่อเช้านี้ผมคุยกับนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณเทพไทยคิดว่าเขาจะขายได้ตันละเท่าไหร่
ไม่ทราบทำเท่าไหร่ได้
13,000
13,000
ครับข้าวเปลือกข้าวสารนะ
ข้าวสาร แล้วตอน <laughs> จำนำอ่ะ
15,000
15,000 น่าจะได้กำไรตายเลยแบบนี้น่าจะเจริญรุ่งเรืองอ่ะธุรกิจแบบนี้ซื้อข้าวเปลือกมา 15,000 มาสีเป็นข้าวสารแล้วขาย 13,000
ข้าวเปลือกนี่นะถ้าจะเสียเป็นข้าวสาร1ตันเนี่ยต้องใช้ข้าวเปลือกตันครึ่ง สีได้ข้าวสาร1ตัน ซื้อข้าวเปลือกมาตันละ 15,000
ขายข้าวสารตันละ 13,000 รวยอย่างเงี้ย
13,000 รวย
รวยมากเลยแหละ
แต่เขาจะประมูลนี่นะข้าวนี้นะ
คือพ่อค้ารวยรัฐบาลรวย รัฐมนตรีนักการเมืองรวย
เขาประมูลข้าวหอมมะลิ
ครับ
วันที่12เนี่ย ก็ตีที่ว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 แล้วถามว่าต้นทุนอะไร 30,000 กว่า
ข้าว
ขาดทุนตันละหมื่นอ่ะ
หอมมะลิของเมืองไทยมันก็ดังมากนะ
ครับ
คือกินแล้วหอมนะเวลาเขาที่บ้านผมเขาเรียกเวลาสมมติว่าเวลาเขาไปกินข้าวเอาข้าวหอมๆข้าวไปแล้วก็แล้วสมมติว่าไม่มีอะไรกินก็ไปกินเคยจีคุณรู้จักเคยจีไหม
ฮะ
เคยจีเคยเจี้ยนอ่ะ นะคุณเคยจีเคยเจี้ยนเวลากินข้าวแล้วถ้าข้าวพี่เคยน้องนะ
ฮะ เออ
ข้าวพี่เคยน้องเนี่ยอร่อยมาก
ที่ถือข้าวเปล่ามา
ครับเรามาแล้วนุกก็มีเคยมีกะปิ
อาศัยเคยกับปีน้อง
แล้วก็บอกถ้าข้าวพี่แล้ว ของพี่กับข้าวน้องเนี่ยนะ แล้วถ้ามีไข่ก็ไปด้วยนะไข่พี่นะก็ข้าวน้องข้าวเคยน้อง
เคยน้อง อ๋อ
แล้วจะอร่อยมาก
นี่เป็นสูตรอย่างนี้
เป็นสูตรเลยอาหารการกินปักใต้ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคุณถนอม
คือถ้าไม่มีกับข้าวเอากะปินี่แหละ
ครับ กะปิเคยฮะ
เขาเรียกมาจีมาย่างไฟใช่ไหม
เคยเจี้ยนเคยเจี้ยนรู้จักเคยเจี้ยนไหมนะ
เคยเจียนก็
เคยเจี้ยนก็คือใส่น้ำมันก็เจียวน้ำมันนะ
เจียวน้ำมัน เอาน้ำมันร้อนๆตีกระเทียมเข้าไปเอากะปิใส่เข้าไปผัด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 
ครับ ครับ
ก็ข้าวคลุกกะปินั่นแหละ
ข้าวคลุกกะปินะข้าวพี่เคยน้องข้าวผัดเคย
ข้าวผัดเคย
<laughs> ข้าวผัดเคยข้าวพี่เคยน้อง <laughs> เอาแล้วก็ข้าวตอนประมูลไปแล้วเหรอ
ก็วันที่ 12
12อ่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาของวันนี้หนังสือพิมพ์ก็หลายฉบับเหมือนกันนะที่พูดเรื่องข้าวใช่เรื่องข้าวเนี่ยใครที่สนใจก็ลองติดตามดูนะครับแล้วก็มันเกี่ยวข้องโครงการนโยบายจำนำนี่ไง
เขียนเรื่องนี้อ่ะ อ๋อ
แล้วที่หม่อมเหลนของคุณเทพไทยอ่ะ
ครับ
แกก็ไปตรวจสอบโกดังข้าวใช่ไหม
ฮะ
แต่บางโกดังก็ไม่ให้ความร่วมมือนะบอกว่าเฮ้ยถ้าจะรีบตรวจก็มาวางกระสอบเองดิ
ครับ
จากที่วางเพ่นพ่านอยู่เนี่ยนะบอกมาวางเองแกบอก ผู้ตรวจหลายคนแก่แล้ววางไม่ไหว
จะปีนขึ้นไปดูก็ลำบากอยู่แล้วหม่อมเหลนผมนี่หัวเขากรอกแกรกแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วขึ้นไปลำบาก
58แล้ว
แล้วไอ้บางโกดังที่มันอุบาทมากก็คือว่ามันทำนั่งร้านเลยนะ
ครับ
ทำนั่งร้านแล้วข้าวไปคลุม
คลุมไว้
แล้วข้างในโป่งตีโป่งเลยไม่มีข้าวข้าวไปขายหมดแล้ว
ไม่ มีข้าว
ข้าวไปขายหมดแล้วเหลือแต่ลมเรียกสต็อกลมเอาข้าวมาคลุมแล้วถ้าหากว่าไม่ตรวจสอบไปดีไม่ไปเรื่อยดูให้เห็นนะไม่ไปรู้ก็จับไม่ได้ก็เห็นกองพะเนินเตือนตึกก็เนื้อครบ
ครับ โอ้ ข้าวเยอะเต็มเลย
เต็มโกดังที่ไหนมันโปร่ง
ไม่มีข้าว
มันกี่โกงไอ้พวกเนี้ย
โอ้ ใคร
จับประหารชีวิตได้หมดเลยนายุทธเชือดคอหมดเลย
นี่ก็คือเรื่องปัญหาข้าวนะครับที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเรื่องช่องสาม
ครับ
โอ้เป็น
ช่องสาม
เรื่องใหญ่มาก คุณเทพไทย
มัน เห็นว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมเขาสั่งให้จอดับแล้วเหรอ
คือบางที
15 วัน
ฟังดูเหมือนสั่งให้ช่องสามจอดับจริงๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คือฟังแล้วก็คือว่างี้เขานัดประชุม บอร์ดเล็กในบอร์ดใหญ่บอร์ดใหญ่ในกสทช.แล้วก็บอร์ดเล็กกสท.
ครับ กสท
มีพันเอกนาทีเนี่ยเป็นคุณพัทลุงนะ
เป็นประธานอ่ะคุณพัดลุง ไอ้น้ำมันน้ำชื่อน้ำ
เป็นประธานบอร์ดเล็กเนี้ยนะครับและจะต้องเป็นผู้พิจารณาว่าคือพอ โทรทัศน์มันมีระบบดิจิตอลกับระบบอนาล็อกก็คือที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
พอเขาสัมปทานกันเสร็จปั๊บมันก็ต้องเปลี่ยนจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอล ทีนี้ถ้าคุณอยากจะทำเป็นอนาล็อกช่อง3อยู่ปัจจุบันก็ได้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เขากำหนดว่าคุณต้องโฆษณาได้ไม่เกิน6 นาที
ครับ 6 นาที
ไม่เกินนี้นะ
แต่ตอนนี้ก็โฆษณาเท่าไหร่
12
โอ้ยเหลือเสื้อผู้ใหญ่นวลจริงๆวะอย่างนี้เยอะไป
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บก็มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นว่าเอ๊ะเขาก็ไปอ้างคำสั่งคสช.ไง
อ่า
แวออกอากาศได้อะไรได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบอร์ดกสท.เขาก็เลยมีการประชุมกันปรากฏว่ามันก็ถูกบีบนะมาตัดสินใจเสียทีเธอกฎหมายก็กำหนดอย่างนี้แล้วก็
อืม ครับ อืม
ทีวีดิจิตอลอื่นเขาก็ไปแล้วแต่ช่อง3ยังไม่ไปได้เปรียบเพื่อนอยู่เนี่ยโฆษณา12นาทีเนี่ย
ครับ เอาเปรียบเพื่อนอยู่ช่องเดียว
ช่องเดียว
เพื่อนอื่นก็ปฏิบัติตามหมด
ใช่
ช่อง5 7 9
เขาไปหมดแล้ว
หมดแล้วไอทีวีไอไทยพีบีเอสช่อง11หมดแล้ว
ไป ดิจิตอลแล้วเขาออกอากาศควบคู่กันไปแล้วแต่ช่อง 3ยังออกอากาศแยกแล้วตัวเองได้มาอีก3ช่อง3 ช่องก็ว่างไปซื้อหนังจีนมาออกไง
อ่า อืม อืม อืมอืม
เก่าๆ เพราะฉะนั้นมติกสท.เมื่อวานนี้เขาก็เลยบอกว่าต่อไปนี้
ครับ อืม
ภายใน15วัน ให้ผู้ประกอบการจานดาวเทียม
ไทยคมเหรอ ทุกจาน
ทุกจานทุกจาน
อืม
ยกเว้นถ้วยไก่
ถอดสัญญาณออกไปของช่อง3
ห้ามออก
ห้ามออก
แล้วก็เคเบิลทีวี
ห้ามออก
ห้ามออก
เพราะฉะนั้นใครจะดูก็ไปสาหนวดกุ้งเอา
ใครจะดูช่อง3ก็ดูจากหนวดเขาไม่ได้สั่ง
กับก้างกลาง
เขาไม่ได้สั่งช่อง3นะ
นะ
เขาเพียงว่าระบบจานระบบเคเบิลเนี่ยเขาคุณออกไม่ได้นะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่ระบบดิจิตอลแล้ว แล้วก็กฎหมายก็กำหนดไว้อย่างนี้
อืม
ถ้าคุณออกคนที่มีความผิดไม่ใช่ช่อง3 เพราะช่อง3ไม่ได้ออกเองก็คือ
ครับ คุณไปเกี่ยวสัญญาณมา
คุณไม่เกี่ยวสัญญาณมา
คุณปล่อยสัญญามาสัญญาณมา
นี่แหละปรับวันละ 20,000 นะ
เอานะ
แต่ผมเป็นช่อง3ผมจะจ่ายค่าปรับให้นะเพราะโฆษณานาที500,000นะ
คุ้มอ่ะ สรยุทธสุทัศนจินดาผมจะทำยังไงอีกกับเพื่อนผมเนี่ยคุณสรยุทธ
นี่คุณพูดถึงคุณสรยุทธ์นะผักกาดหอมของคนคอลัมน์คนปลายซอยในเขียนแทนคุณเปลวสีเงิน
แทนพาดพิงถึงคุณสรยุทธเลยอ่ะ
ป๋าไปไหนไม่รู้อ่ะ ป๋าเปลว
ป๋าพักผ่อนมั้ง
คุณผักกาดหอมก็มาเขียนแทนนะครับบอกว่าที่ช่อง3พยายามดิ้นต่อลมหายใจทีวีอนาล็อกเพราะแต่ละชั่วโมงที่ผ่านไปเขามีรายได้มากกว่าช่องดิจิตอลเท่าตัว
อืม
เข้าไปอยู่ในระบบดิจิตอลเมื่อไหร่สรยุทธสุทัศนจินดารายได้หดไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นจึงต้องใช้เวลาช่วงนี้ให้คุ้มค่าทุกนาทีครับ
อื
รู้ไหมเขาไอ้มอตโต้ของช่อง3ว่าไง
ม มันก็คืออะไรครับคุ้มค่าทุกนาที
คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวี
ดูทีวีที่ช่อง3อ่ะ
เพราะงั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ยังออกอากาศอยู่ในระบบดาวเทียมเคเบิลทีวีได้ยังโฆษณา12นาทีเนี่ยคุ้มค่าทุกนาที
อ๋อ คุ้มค่าไปแล้วมันคุ้มค่าอยู่แล้วช่อง3เนี่ย
ทุกนาทีเลยครับ
ครับอ่ะเลยมาพอสมควรแล้วขอพักเบรกหน่อย
พักก่อนนะ
พักก่อนเดี๋ยวช่วงที่2มาเจอกันครับเชิญครับ
ครับ